เมืองอี้หวู่ มณฑลเจ้อเจียง ศูนย์กลางสินค้าขนาดเล็กของจีน เปิดตัวการไลฟ์รูปแบบใหม่ โดยใช้แผงขายสินค้าในตลาดเป็นห้องไลฟ์แบบไม่มีค่าใช้จ่าย ช่วยให้ผู้ขายสามารถขายสินค้าทางช่องทางออนไลน์ได้
是因为我们粉丝少的时候，然后他们是播多少，我们可以拿多少，我们不需要囤货。
ปกติสินค้าจะถูกจำหน่ายที่ร้านค้าเท่านั้นแต่ร้านเครื่องประดับที่อี้หวู่ใช้การไลฟ์รีวิวเครื่องประดับที่สวยงาม ผู้ไลฟ์สดบอกว่าการไลฟ์ช่วยทำให้ขายสินค้าได้จำนวนมาก
刚开始的时候，就因为我们。
ทำให้ไม่ต้องสต็อกสินค้า เมื่อมีการไลฟ์สดทำให้เข้าถึงชาวเน็ตและสร้างกระแสได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่มีโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ไลฟ์ช่วยทำให้ผู้ประกอบการมียอดขายออนไลน์เพิ่มขึ้นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็ทำให้อาชีพนักไลฟ์สดเป็นที่ต้องการอย่างมากในอุตสาหกรรม เจ้าของร้านขายเครื่องประดับบอกว่า
大学毕业的都来我们店里面播。
นักไลฟ์บางคนเพิ่งจบการศึกษามาหมาดๆ
上月开始设立一项奖励机制，
โดยทางร้านจะมีรางวัลให้กับนักไลฟ์ที่ไลฟ์สดเป็น
也就是主播播的越多，奖的越多。
一方面他又没有，一方面他又没有库存压力，
ประจำ เจ้าของร้านขายเครื่องประดับอีกคนบอกว่า
一方面我们是自己是厂家，随时可以做货的，
ทางร้านเป็นผู้ผลิตสินค้าและขายสินค้า
我们的营业额也是翻倍的增长。
การไลฟ์ทำให้มูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า นอกจากนี้การไลฟ์รีวิวสินค้ายังทำให้สถาบันการศึกษาเปิดสอนหลักสูตรการไลฟ์และอีคอมเมิร์ซมากขึ้น เพื่อเพิ่มทักษะให้กับผู้ที่เข้าสู่ตลาดแรงงาน